กราบโลงอาลัย เอ๋ ชนสวัสดิ์ น้องเพลงและตู่นันทิดา จากกรณีเพลงชนธิดาลูกสาวเอ๋ ชนสวัสดิ์อัศวเหม แชร์คลิปที่ทำให้คุณพ่อหลังคุณพ่อเสียชีวิต เนื่องในวันเกิดลงใน ไอ จี Story พร้อมข้อความเศร้า I never knew this would be our last song when I made this present for you on your birthday. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I play a song that would never ever end. How I love, love, love to dance with my father again. หนูไม่เคยรู้เลยว่าเพลงที่หนูทำให้เป็นของขวัญวันเกิดให้คุณพ่อจะเป็นเพลงสุดท้ายของเรา ถ้าหนูมีโอกาสอีกครั้ง ได้เดินด้วยกันอีกครั้ง ได้เต้นกับคุณพ่ออีกครั้ง หนูจะร้องเพลงที่ไม่มีสิ้นสุด หนูอยากเต้นกับคุณพ่ออีกครั้งนะคะ โดยกำหนดการรดน้ำศพ เอ๋ ชนสวัสดิ์อัศวเหม จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกา และเวลา สิบเก้านาฬิกาจะสวดพระอภิธรรม ที่บ้านขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดสมุทรปราการ และวันอาทิตย์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก งดสวดเนื่องจากเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระเทพ จากนั้นวันจันทร์ที่ สามถึงแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกา สวดพระอภิธรรม โดยหลังจากวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเปิดสวดทุกวันอังคาร จนกว่าจะมีกำหนดพิธีฌาปนกิจ ทั้งนี้เพลงชนธิดาอัศวเหม ลูกสาวของเอ๋ชนสวัสดิ์ พร้อมตู่นันทิดาแก้วบัวสาย ได้นำพวงมาลัย วางไว้บนโลง และยกมือกราบด้วยความอาลัย จากนั้นผู้ร่วมงานได้พร้อมใจกันกราบลาเป็นครั้งสุดท้าย ขอแสดงความเสียใจสำหรับสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง แพทย์โรงพยาบาลบุรีรัมย์ยังไม่ได้มีการแถลง แต่จากข้อมูลเชิงลึก แพทย์ระบุสาเหตุมาจากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอดูคิวบรา ดอท คอม